กลัวได้อยู่
ข้าวก็แห้งเนาะเสี่ยวเนาะ
มันแห้ง
มันแห้งเนาะ มันก็มันแห้งคือก่อละเอ้ย มันว่า
แม่ของมันนั่นน่ะ อันเอาไว้โดนมุ่น ขี้เฟืองมันหลายเนาะ
เออ
ขี้เฟืองมันหลายบ่ยากนะ มึงก็เอาค้อนโขกโขกโขกกวดเอาไม้นะ
ยากกูสิเดา
เออ นี่ยากอย่างนี้ ค้อนตีนี่โขกเลย
เออ ปอกๆ กันนะ กูเสียขี้เฟือง มัดเป็นโค้ดเลยบัดนี้ ตอก แม่ แช่ตอกก่อน
บัดนี้เฮาสิเอาโคนหนึ่ง เฮาสิเอาเมือใส่อันต้นหมาก
เออ ใส่หยังก็ได้เบิด
ต้นใส่อันหน่อไม้นะ ใส่หน่อไม้
ได้เบิดเลย
เอาขี้ไก่ไปใส่หน่อไม้แล้วก็เอาเฟืองปกแล้วหดแล้วโดด เอากินหน่อไม้ตอนเดือนเมษา
แม่นเลย
หน่อไม้ หน่อไม้ ให้มันออกหน่อเดือนเมษา ไผกิมซุง
เอาอีเลียนต่างกูก็ไปซอยเขาอยู่กวด ตอนมึงกูอยู่
บอกก็ไปซอยเขาอยู่บ่เสี่ยว
โอ้ย กินนำกันอยู่เนาะ กันกูว่าเนี่ยเขามันนี่บ่
โอ้ เร็วน่ะเนาะ ได้การเนาะ
เออ สิแล้ว ไปถามมื้ออื่นมื้อตาย
เออ ได้การ ได้การ ได้การ
แล้ว แล้ว
แล้วเราก็กวดเอาก็ใส่กระสอบไว้แล้วก็จบ
ได้การ ได้การ ได้การ
ย่างเอาเนาะ
ผู้ชายนี่ความคิดหลายเลยติ
โอ้ย เดายังเป็นคนเนาะ
แฮงติ แฮงพร้อมติ
ลองให้เดาคน
แฮงพร้อมบ่
แฮง
ก็จะเขาคิด
เออ
เป็นนาย เป็นนาย
แล้วจะคนละลูกหะ
ไหน
จะคนละลูก
สองแม่สามคน
โอ้ย
สองแม่
งัวเด้อ
สองแม่สามคนแม่นบ่
เอาก็สองแม่ ได้สามคน
ได้สองแม่สามคนละ
ผู้สามยังพันใด
เออ
เป็นสามปีเขานี่สิ
ภาษาตีเขา
เออ สองแม่สามคนละลูกกันเลย
เออ มันสิบ่ได้ยังไง เสี่ยว ภาษายังซ้ำเขา น้องยากคนเขา
เป็นยังแล้ว
เสี่ยวเอ้ย เหมือนว่าได้อยู่สามกระสอบเดียวเอ้ย ยังได้อยู่สามกระสอบ
น้องเขาก็ให้เอ้ยไปเล่มเอาแม่เอ้ย
เออ ก็เล่มมาเลย เขาให้เอารถ เอารถ ปล่อยมันเฮ็ดเอา มันนี่ก็ไปเล่มเอาอีก ว่างๆ นะเดียว
เออ
บ่ยาก เอามันมีเวลาดอกเที่ยว
เอามาเฮ้ย
ยากเลยจะส่งน้ำส่งหยัง
ส่งน้ำส่งน้ำเนี่ยอีวันค่าพ่อค่าหยังหลายๆ
มันหลายแบบหมอ ไอ้เกี้ยงกูไปเบิ่งแล้วยังบ่ปาก
นี่เฮ้ย
โอ้ ยิ่งแขว
เป็นหยัง เป็นหยัง
เราบ่ปาก
บ่
เราบ่ถึงมือทาแต่มือ
เมื่อยบ่
เขาได้กิน ยิ่งแขวถามก็บ่ได้ยินนำหมอเลย บ่ได้กินเขา
แกน้ำแม่นฝากไว้หันบ่
ฝากไว้หัน ลุงเออมาลืมประเพ ลืมของเลยเดียว แล้วมึงก็ค่อยกวดกวดตีป๊อกป๊อกเอาขยะเลย
เออ บ่หาย มันสิไปยาก แล้วนี่แหละยากกวด
แล้ว แล้วนั่น
ก็ไปทางใหม่เลย
เออ มันมีอย่างนั้น มันมีอย่างไปเอาอีก
กูจะพามึงพา
เออ พาไปตู้ไป แล้วจังแม่มิวจังมาเอาให้มื้อนี้ละ มื้อนี้ละ มื้ออื่นนี่ละ เพราะว่ากูสิได้เมือมื้อฮื้อหั่นนะ มื้อนี้วันหยังวะ
วัน
อังคาร
อังคาร
มื้ออื่น
มื้ออื่นวันพุธพากูพาไป
วันพุธมื้ออื่น
วันพฤหัสหยุด
มึงเลยสิเมือ
กูเมือ วันศุกร์มึงยังไปให้กู กูเอามัน จะให้แม่มิวเงินให้โตซะก่อน อันนั้นให้กูมาเทื่อหน้าจังเอา
เออ 200
เออ มันแยกคนละส่วน
เออ
เอา เมื่อกูก็ขายของวันที่ 2 อันนี้เลย เออ
มาชมผลงานว่าซั่นเพิ่นว่า
อันเว้าได้เสี่ยวแล้วล่ะ แล้วแม่จะเอาเงินให้เสี่ยว วันศุกร์ให้เสี่ยวไปแทน
พี่เอ้ย
ฮะ เออ มื้ออื่นก่อน
มื้ออื่นสิเมือ เสี่ยวมา กูจะตีมึง มึงจะไปยาก เราไม่ให้น่ะ ที่แล้ว
เอา ป้าไปนี่ เดี๋ยวกูไปส่งเพิ่น
เป็นหยังเนาะ
ตี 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 ตีหลายคนก็แล้วแหละ
เขาไม่พาตีอยู่เนาะ
สมัยก่อนก็ตีข้าว ฟาดข้าว
ตีไปแล้วล่ะ โอ้ย เสร็จสิ้น
แสดงว่าสาวบ้านดอนบ่ได้ตีละ ที่แล้วละ
น้องชายก็ว่า เอ้ย เจ้าเอามาข่อยตีให้ ว่าบ่ บ่ว่ะ ตีเอาก็ได้
เออ สาวบ้านดอนบ่ได้ตีละ ทุกคนมาฟาดมาตีละ <laughs> มีหน้าที่ถ่าอย่างเดียว สาวบ้านดอนติ ถ่าอย่างเดียว นี่ นี่ได้การนะเฮ้ยเนาะ ได้การอยู่ได้ บ่ต้องหาไม้หาเมย แต่ก่อนก็ฟาดใส่กองเลยเนาะ
แม่น โอ้ย แล้วล่ะเฮ้ยเอ้ย สบาย
สองมื้อแล้วนี่ เกี่ยวเมื่อวานนี่ มื้อนี้ฟาดแล้วติ เมื่อวานนี่ก็ไปเที่ยงละ มื้อนี้ก็ไปเที่ยง
ก็เที่ยง ตีอันนี้ก็เที่ยง
เออ เอามื้อสองมื้อแล้วเลยติ
ว่าจะไปหาด่างมันเข้ามาเขียน หาด่าง
หาด่างมันยางหยัง
ตีใส่ซีเมนต์ลง
เออ
ประกันเขาแห้ง
คันมันบ่แม่นพื้นอัน
ร้านขี้ควาย
คันแม่นบ่แม่นพื้นขี้ดินเนาะ พื้นซีเมนต์เนาะ
เป็นบางหินเนี่ยว่าใครเนาะ
เออ
น้ำลาย อันคือง่ายเลย
โอ้ยนี่ เฮ็ดง่าย
พอเพียงอันเดียว
เออ
บ่เอาของเฮาถ่ายให้เฮาแน่เนาะ
อันใด
ของเฮาถ่ายส่งให้เฮาได้บ่ บ่เอาของเฮาถ่าย
เดี๋ยวเฮาส่งให้ก็ได้ เดี๋ยวเฮาโหลดคลิปแล้วก็ส่งให้เลย ก็เบิ่งกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ไปเลย <laughs> บ่ชวนไปเอาปลาเนี่ย บ่ชวนไปเอาปลาเนี่ย
ไปเอาปลาบ่
หามันได้เด้
เอาปลากินแลงบ่
เออ หนองที่เฮาอันนั้นแหละ หนองเกี่ยวข้าวอะ ผู้นี้ไปก็ปาน ปาน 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 คันแล้วก็เป่งเอาแล้วบัดนี้ พอดีอันดีนะเฮ้ยนะ มัดน้อยนะ อ่อนหลอดดี พอดีฟาดนะ อันนี้คือฟาดข้าวเลยค่ะ สมัยแต่ก่อนกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ฟาดข้าว เพิ่นก็เอาอันขี้ควายเนาะ ขี้งัวมาทาลาน เสียหญ้าแล้วก็ทาลานแล้วก็ฟาดใส่ลาน
ข้าวมันกรอบแฮงแล้วเฮ้ยเนาะ
เออ กรอบแฮงแล้ว มันแหลกเร็วแหละ
ให้ความน้องชายเนาะ เออ แหลกเร็ว
ฟาดโลดติ
ฟาดเลย เก็บเลยนั่นแหละ
เก็บเลย บ่ต้องถ่าให้มันแห้งกว่านี้ เดี๋ยวมันสิหัก คืออันคือหมอกี้ว่าหั่นแหละ มันจะหักนะ ใบมันจะหักลง โอเคแล้ว แล้วเวียกแล้วก็ สิไปก็ไปแล้ว เอาปลา สิไปเอาปลาก็ไปแล้ว เออ เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วแหละ เพื่อผู้เสี่ยวผู้นั้นมาทางนี้สิแล้วละ เพื่อเสี่ยวทางนั้นมา
สิของนั้นเอาพูน เอาเฟืองมาให้ลาไป อันนี้เฮ้ย สิมีลายหยัง
เออ แล้วละดิ แล้วละ เสร็จแล้ว
ไม้ตีข้าวคือคักแท้
จัก เอาไม้ใส่ เอาไม้ใส่
ไม้นั่นนี่แหละ
ไม้ฮะ เอาอีกห้องนั้นหลดแล้วเลยติ
เนาะเฮ้ย
เออ
คักขนาด
ง่ายขนาด ง่าย สบายสบาย สไตล์บ้านนา สไตล์บ้านเรา คิดง่ายๆ ทำง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเรื่องเยอะ อะไรก็ได้ ได้หมด ถ้าสุขภาพดีแข็งแรงนะเฮ้ย สุขภาพดีแข็งแรง เฮ็ดได้เบิด ให้ออกกำลังกายสิหันเนี่ย ทุกส่วนเด้ ร่างกาย ออกกำลังกาย
ใครก็ปิดเฮือนนอนอยู่ในเฮือนเด้
เออ ออกกำลังกายทุกส่วน อันนี้คือบริหารทุกส่วน ตากแดดพร้อมไล่โควิดอีก ฆ่าเชื้อโควิดอีก ตากแดด ออกไปที่โล่งๆ นะ อากาศโล่งๆ นี่หัวมันอันบ่ มันสั่น เสี่ยวมาเห็นว่าสิว่า เอาคือแล้ว แล้วว่าสิว่าแล้วเสี่ยวก็เลย
หัวเฮาเฮ็ดได้เบิดเนาะ
เสี่ยวเห็นก็สิ เอาคือแล้วแล้วค่ะ ทางนั้นสิมา ทางนี้แล้วละ ทางนี้ก็เฮ็ดได้คือกันติ
รุ่นนี้บ่เคยถาคนใด ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้หมดเลย ทำได้หมดถ้าสดชื่น เฮ้ย คือสิลมๆ แล้ว บ่แม่นสิบ่หนาวบ่นี่ ลมๆ อากาศเย็นแล้ว
มันอยู่ในหัวมัด มันอันนั้น เขามันบ่เสมอกันนะ
อันที่มันสั่นน่ะเลย ในหัวมัน เอาไปให้งัวกิน อันไก่กินก็ มันก็ได้กินเลยแหละ แบบว่ามัดเอาเลยหั้นนะ บ่ต้องเอา
ใส่กระสอบไว้ลงหมดเลยเนาะ มันแห้งแล้วเนาะ
ใส่เลย
เออ แม่นความไรนี่ ถ้ามันแห้งกว่านี้มันสิขาดเนาะ
เฟืองล่ะขาด มันสิหักเด้
เออ เฟือง
มันแห้ง แห้งเกิน หัวใหญ่กว่า หัวใหญ่กว่ามัดนะ
แต่ว่าเขามันบ่งามเด้ซะ มาแล้ว
หัวใหญ่กว่ามัด มาแล้วบ่
มาแล้ว
เจ้า
เอามาใส่เลยติ กองเลยบ่
เออ กองใส่กระสอบเรียบร้อย มึงเอานั่นมาแล้ว มึงเอาฟางมา กูสิเฮ็ดให้ อุ้ย น้องพ่อเฒ่าหั่นได้ 55 กระสอบ
โอ้
โอ้ย อันนั้นเอาแต่ปากเฮ็ดอันนั้น
มัดให้เรียบร้อยเลยบ่
โอ้ย จนแก่ให้เขาแก่ขึ้นเล้าขึ้นเอา โอ้ บ่ได้แก่แล้ว จ้างรถตุ๊กๆ ร้อยเดียวเนาะ
เออ
เอาไอ้สักกะนี้แล้วก็แก่ให้นะ เออ เรียบร้อย ขึ้นเล้าเบิดแล้วหมอ
เล้าเรียบร้อยติ
เอาสองสามกระสอบ กูบอกไม่มี เอาสองกระสอบพอ กูบอก
เรียบร้อย เอาคืนให้พ่อเฒ่าเรียบร้อย
โอ้ เอาสองกระสอบ
ลูกเขยปานลูก กินได้เป็นปี ลูกเขยปานลูกชายติ
ลูกชายยังบ่ได้
ได้ลูกเขยปานลูกชาย
เนาะเสี่ยวจี หาแต่เงินลูกชายนั่น แล่นแต่รถดำหมด
มันลูกเขยเอกกว่า
เออ ยังแล้ว ปีนี้อันนี้ นี่นะ หุบแล้วก็แล้ว มันบ่ยากปานนั้นเนาะ ยากนะ
ผู้ชายฟานมันสิแหลกเร็ว
ได้อยู่เสี่ยวสามกระสอบ
ผู้ชายฟานมันสิแหลกเร็ว
บ้า แม่นบ่เสี่ยว ว่าบ่เฮ้ย จะปากลองเบิ่งซะก่อนเสี่ยว ลองเบิ่งซะก่อน อันนั้นซะก่อน ต้อมๆ กันอยู่เจือก่อน ให้มึงมาเก็บอันนี้ออก ขี้นี่ออก ต้อมอยู่เจือ ว่าจะได้อยู่สองสามกระสอบบ่ได้บ่ เข้าได้ดินไหม เข้าพอเรากลัวสิได้ 20 กระสอบ เรายังได้ 50 กว่า โอ้ย 50 กว่าได้ เข้าเราได้ 55 กระสอบครึ่งหนึ่งเลย
โอ้
55 กระสอบไว้อีกครึ่งหนึ่งเสี่ยว ถอนเลยนะ มึงก็ถอนมาใส่กันนี่ มาตีใส่กันเบิ่ง
ซ้ำแล้วบัดยังมัดเดียว
เออ มึงหาพ่ออย่างมาเสี่ยว
เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว เรียบร้อย
วันศุกร์มึงก็ไปเที่ยวกับสาวเป้
หนึ่งมัด
ขาเลาะ ขาเลาะ
ขาเลาะ คันเลาะอะมีตลาดงัวกันเลาะ อันนี้มักตลาดงัว
ขาเลาะ ขาเลาะ
ขาเลาะ เลาะตลาดงัว
เอาแต่มันม่วนเฮ็ดไปโลด จะไปมีพันธะ เห็นบ่เฮ้ย ตายจางดัง กูมาคิดว่าคือมึงเอาใส่ซีเมนต์แล้วจบเลย เอ้า
ไปหาทางไหนยะ
สมัยแต่เก่าซีเมนต์บ่มีแม่นบ่เที่ยว ลาดขี้ควาย มันก็ยังตีได้แม่นบ่เที่ยว เออ กวดพัดมาแต่พุ่นหมอนมันแล้วนะ โอ้ย สี่กระสอบหนึ่งมึงก็กินบ่ได้เบิดง่ายเด้อเที่ยวเด้
โอ้ย 3 เดือนก็บ่เบิด
3 เดือนเบิดแล้ว กินแน่ ไปเล่นแน่ อันนี้แน่ บ่ได้กิน เออ บ่ได้คนมานั่งกินข้าวอย่างเดียว
กินเหล้าต้องหลายได้
แม่น อันนี้ไปจังตีนำหลังมันเที่ยวอันนี้ฮะ ซ้อมเขาไปจังตีนำหลัง
ได้กระสอบหนึ่ง
บ้า ยังได้สองบ่ หรือไหน เบิ่งก่อนเด้ เบิ่งก่อน กวดเฮาเบิ่งซ้อมมึงเบิดซะก่อนน่ะนะ เฮาบ่ได้ใช้ เฮายังบ่ฮู้จักเนาะเที่ยวเนาะ
โอ้ แล้วเถอะ
โอ้ย แล้วเนาะ เบิดเท่านี้แล้วว่ามึงฮะ เดี๋ยว
เอาน้ำเทกระพอก โอ้ย หามาทาลานเสี่ยวเอ้ย
เออ กูสิซ้อมแล้วกูสิเทซะนี่ เทให้เป็นกองเดียวนะ เฮ้ย ซ้อมเข้ากัน อะไรอย่างน่ะ เนี่ย งานยังกวดเอา แล้วมึงจะเอาขันมาให้กูเซตตีกระสอบแล้วกูก็ไว้ บ่ขึ้นกระสอบ ซาวเอาขี้เหงื่อ
ตักไว้ที่เสียงานนะ
เออ ซาวเอาขี้เหงื่อ ซาวขี้เหงื่อไปนำ นี่นะ ขี้เหงื่อมันมี เขาก็ซาวออกเอาเลยเที่ยว ค่อยเบิดไปนำ ปัดไปนำ มันก็เบิดเลยเที่ยว ว่าถ้ากูกินกระสอบหนึ่งยังเป็นเกือบ 3 เดือน มึงว่าเลย ข้าวเจ้า เจ้าจันทร์ถึงศุกร์ฮะ ลงสีมันก็มีแนวนั้นอยู่ดอก มีแนวอย่างก็แนวกองมันอยู่
เสร็จ
ผู้ชายมันสิบ่เก่ง เป้เอ้ย เดาจนคนเป็นคนยังไง เฮ้ย ขึ้นได้นี่ บ่เก่งเลย
สองแม่ได้สามแล้วติ
สองแม่ได้สามแล้วเฮา
เข้าซ้ำนี้หนึ่งติ
อ่ะ เบิดแล้วได้ล่ะ สองแม่ได้สามแล้วก็เบิดเลย
เบิด
เบิดกระสุนเบิดแฮง
เปลี่ยน เปลี่ยนหมด
เบิดตายเลย
เอาอีกบ่ได้บ่เฮ้ย
ปานกล้วยตายเขา ตายปานกล้วยตายเลยเชียวเอ้ย สองแม่ได้สามแล้วสูเนาะ เฮ็ดจังได๋ กูตายปั๊บเลย
กูเบิดแล้วกูก็ได้ติ
เบิด กูก็เบิดคือกันแล้ว ยอมแล้ว มันอยากได้หยังมันปั่นเอาโลดเด้อ กูจะว่าอยู่ มันหนีแล้วบ่อีนั่นน่ะ อยู่ไส อยู่ในเทิงเล้า ยังลายไปสีมุ่นเลยเชียว ว่ากูว่าได้สองบ่ได้หลายได้ ของที่ดีซักน้ำก็เบิดไปน้ำเนี่ย อันนี้บ่ยาก
ลงสีมีอยู่เสี่ยว
ป้าตะแกรงมันมีเลย ลงสีพันเลย พันปากพันละบ่ ตั้งลงต่ำมันน่ะ มันจุดีเดียว มันจุ มันจุ เออ มาแล้วมันยังบ่พับเหี่ยวน่ะ ย่อขึ้นมาเลย กูว่าได้สองหมดแล้วอีหล่ะ
โอ้ เร็วๆ ทันใจขนาด ผู้ชายเฮ็ดเวียกหันได้การขนาด เร็วๆ
พุ่นน่ะ
เออ
พาแม่เฒ่าไป
เออ
อนามัยแล้วผัดยังงั้นยัง
โอ้ ติ
ยังงั้นอยากตัดผมอีก โอ้
เออ เออ
อีพินก็อยู่เฮือนอยู่ บ่ใส่ใน
คือบ่ใส่ผ้ามาติ ก็อยากให้ลูกสาวเป็น
อยากใช้ลูกเขยกับลูกสาว
ใส่กับตัวมึงหั่นเสี่ยว
อยากใช้ลูกเขย
เอาใส่เข้าไปเด้อ
เออ ของกูมีแฮงใส่
อยากใช้ลูกเขยเฮ้ย
อ๋อ ใส่ได้แม่ลูกเขย ลูกเขย
เอาเสี่ยว
เอาไปเขาขึ้นล้าน ขึ้นแล้วได้ 25 ยี่ 55 กระสอบ
ข้าวหันเนี้ยขึ้นเรียบร้อยละ
เดี๋ยวเบิดขึ้นแล้วเบิด
พี่เฮ้ย
ยามเฮ็ดกูก็เฮ็ดอยู่ ยามกูเป็นตาชั่งกูก็บ่เฮ็ดได้
เออ
โอ้น่ะ อามีเป็นตาแพงเป็นตาซังอยู่บ่
ได้แจ้งได้สูง
สองเสี่ยวมึงเชื่อกูนี่ มันบ่ได้กระสอบเดียวก็เดียวสิเต็มนะ
เอาไว้ให้เณรให้นางเลยไป ให้เณรนางมาเลย
เออ แม่นน่ะ
แผ่ข้าวแผ่น้ำ
พอได้ไปนั่นแหละเนาะ เฮ็ดไป
ได้บุญไปนำกัน
เป็นทานแล้วกันเดียว
พอเป็นเว้ย เอามัดง่าย
จังมัดง่าย เอามีเราจับเนี่ยเนาะ ฟางมาสี่มานี่
เสี่ยวกูคือได้
กูเฮ็ดมา 55 กระสอบวานก่อน รถตุ๊กๆ ลุงแมวว่าให้เอากี้ให้เอารถกระบะ นี่บ่
ขนเลยติ
ลุงแมวเพิ่นบอกว่าให้เอากี้เอารถกระบะไปแก้เที่ยวละ 10 กว่ากระสอบกันแล้วละสองเที่ยวนะ
เออ
กูไปบอกรถตุ๊กๆ กันตาสังกะลีเที่ยวเดียว
เออ แล้วเลย
ตาสังกะลี เออ เที่ยวเดียว
หันติ
นี่บ่เฮ้ย
เออ
เจ้าออกจากร้อย ร้อยเดียวแล้วว่ะ
เออ
กูก็สิเอาไป
เราก็ขนมาใส่เรา
รถกูไปล้างเบิด 250 พุ่นเลยว่ะ เฮ้ย ลุงแมวเพิ่นก็บอกแม่เพิ่นให้เอากี้ให้เอารถกระบะแก้สองเที่ยวก็เบิดเลย
คือเขาท่ารถกระบะเพิ่น
โอ้ย เพิ่นบ่แก้เที่ยวเลย
ว่าบ่
โอ้ย กูเห็นของพวกเราว่าวาง 20 ปลายนี่แหละ ว่าไปได้ 55 กระสอบ แล้วครึ่งกระสอบอีก ที่จริงบ่ เที่ยว ที่จริงอะ 20 นึงก็กินบ่เบิด
บ่เบิดเลย
สิไปเบิดจังได๋
20 นึง
บ่แล้วอันเพิ่นน่ะนะ
โอ้ อันเพิ่นน่ะก็ได้เนาะ
20 นึงสิกินเบิดแล้วเข้า 50 กว่ากระสอบ
ให้ลูกให้เต้าบ่เสีย
บ่แล้ว กูก็เอาสองกระสอบพอจบ มาเอาอีกเลย ไว้จะขายแล้วเนี่ย เขาก็เราก็พันเบิดเด้ สามสี่กระสอบอะ
ตีเฮ้ย โอ้
อันนี้เพิ่นก็บอกเอาหลายอยู่ บ่ สองกระสอบพอแล้ว
เอาไปสีแล้ว
ยัง โอ้ เอาสีบ่ได้ เอาสีบ่ทัน อันนั้นมันสิกินบ่ทัน มันเป็นมอด
เป็นมอดเฮ้ย เป็นมอด
เออ อันนี้โลด บ่น่าสิกินโลด เอาไปสี
เออ
สีก็บ่ได้บ่ได้ เอา จะเว้าหลายเดียวเอ้ย เอาโถเนี่ย ลูกคนเฒ่าตัวพาเขามาไป
พอแล้ว พอแล้ว ถ่ายหั่น
เออ มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ถ่ายอยู่
บ่ มื้อเช้านี่ก็ถ่าย มื้อเช้านี่ก็ถ่าย
พุ่นน่ะ เด้
เสียขี้เฟือง เสียขี้เฟือง เสียขี้เฟือง
เออ กำลังเสียขี้เฟือง คือเสียหญ้ามอนนี่แหละ
มาดิ เฮ้ย
บ้าได้หลายได้เดียวได้หลาย
เออ เขาขี้ร้าน
ค่อยเฮ็ดไป มึงเขาขี้ร้านนี่ ค่อยกวดไป ก็ อันนี้ตีซะก่อนเฮ้ย มันเข้ามาในหัวมัด เออ แกะออกแล้วจังมัด
เฮาก็เอ็ดเนาะเสี่ยวเนาะ
เออ โบราณเลยท่านนี่ว่า ลงมาก็ได้เป็นถ้วยพุ่นเลย เสียดาย มันค้างในหัวมัด มันมาตีมันบอกได้น่ะเนาะ บ่ฮ้อนบ่ นี่คือบ่ใส่เสื้อใหญ่แท้ โอ้ย ฮ้อนเนาะเสี่ยวกัน
โอ้ย เมื่อวานให้ตากแดด พากันตากแดดเบิดมื้อเมื่อวาน
โอ้ ไปไส เอ็ดนี่แหละ
เออ เกี่ยวข้าวนี่
เฮาผัด เมื่อวานนี่ มีแหละ มี ไปเนาะเสี่ยวเคยเฮ็ดอยู่ หัวเข่ายันลง เอ้ย ตายกู
เสี่ยว
มาบ่จักเซียนเก่าบ่เนาะ
มาแนะนำขนาดเสี่ยวเพิ่นก็ดี
เซียนเก่าเลยได้
จักเซียนเก่าเขาเน็กลงก็ได้กัน
เขาก็มัดเอง เฮ็ดเอง
เออ หาเทียมไปพุ่นเลย บัดนี้ก่อนไม้อยู่พุ่น การเลย โอ้ ทั้งหลังหมุนหมุนแคมสาดไปแล้วมื้อนี้
ให้มันเสร็จสิ้นเลยติ
ว้าย มันจะบ่ห่วง หาจะไปนั่นนี้ อันนี้
ไปแล้ว อันนี้ ข้าวข้ายังบ่ทันแล้ว อันนี้ อันนี้เฮือนซานนะ
เสี่ยว ยุ่งกันเลยเสี่ยว มันก็ได้หลายเติบเป็นจานเลยเสี่ยว หูบอกได้จะกวดเอา เออ อย่ามันออกกองไว้ซะก่อนแล้วจะกวดเอา เฮ็ดอาหารเน็บได้อยู่ดอกสามโคน สี่โคน ห้าโคน ก็ได้เอาเลยหั่นนี่ เราให้งัวครับปานหยัง
งัวให้งัวเรา
เออ กูก็สิเลี้ยงอยู่ดอก มื้อหนึ่งก็ 12 โลนึงเนาะ แม่นอยู่ดอก แม่น 2-3 โล 2-3 หมื่น 30,000 กว่า ได้เอาเครื่องให้เพิ่นพร้อมสบายปานหยัง แล้วจะกวดหมอให้ตรงมัดเทื่อเดียวมันแล้ว เราจะค่อยต้อมช่วยกันเนาะ บ่ได้เซาไปพุ้นบ้านลุงเดิมก็แก่ของพาเราไปขายตลาดนัดเฮากัน
เราก็ได้
เราหากินไป เราก็สิ คันเขาจะให้เราลงรองนายก นายกอยู่สวนจะเป็นรองนายกอย่างเออ ก็ให้เหรียญเงินบ่เหรียญ เราว่าเหรียญ 4-5 หมื่นมีอยู่ พอได้ซื้อเหล้าซื้อยาเขากิน
เออ
ไป 70
70 เป็นลูกเนาะ ลูกชายกก
70 เลยติ
70 กว่ามาเต้นแล้วบ่ 70 ได้เต็ง 40 60
แล้วโตเท่าไหร่ท่านนี่
โอ้ย เดือนหน้าก็ได้บำนาญ
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า
แม่นบ่เฮ้ย
รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
มา